มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของช่อง ได้เงินไหมไม่ได้เงินหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราเคาะแบบเนี้ย เคาะนะคะเคาะจอเงี้ยเคาะหน้าผากก็ได้นะคะ เคาะแบบนี้นะคะ เคาะอย่างเงี้ย เคาะแล้วหัวใจก็จะวิ่งขึ้น วิ่งขึ้น ตรงโปรไฟล์ของผู้จัดนะคะเห็นไหมคะ300ละ300แล้วนะคะ ทำกฎกติกาของ TikTok เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผู้จัดค่ะเนาะหรือว่ามาทักทายเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆในห้องนี้ แล้วก็มา คอมเมนต์ขึ้นมานะคะสวัสดีทักทายเพื่อนๆ แล้วก็ขอเป็นเพื่อนกับเพื่อน แล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอซึ่งกันและกันนะคะ โอเคนะแล้วก็ทักทายไปกี่ร้อยดวง500ดวงใช่ไหม500ดวง500กี่ดวงเมื่อกี้นี้500 19ดวงก็ได้นะคะ โค้ชมาไม่นานนะคะเพราะว่าห้องของแม่นันจพรเปิด ไม่สะดวก โค้ชก็จะแวะไป สอนทีมสักหน่อย สวัสดีค่ะเจนุสนะคะสวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะ เมื่อกี้มา30ล้านยุทธ หายไปไหนหมดเมื่อกี้นี้ติด เน็ตโค้ชติดเมื่อกี้เนี่ยคนเลยหลุดไปเลยค่ะเจนุส มา30 40ท่านเมื่อสักครู่นี้ เข้ามากันหลุยๆเลยค่ะ เนาะก็ขอบคุณ TikTok นะคะขอบคุณ TikTok ที่ส่งสัญญาณเตือนนะคะส่งสัญญาณเตือนไปบอกว่าโค้ชน้ำเพชรขึ้นไลฟ์แล้วนะวันนี้ไลฟ์แล้วนะวันนี้ ว่าไลฟ์เกี่ยวกับอะไรคะก็เกี่ยวกับเรื่องเผยแผ่บอกบุญนะคะเผยแผ่บอกบุญเดี๋ยวเจนุชเดี๋ยวเข้าไปอ่านไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ โอเค สตาร์ท หยุด สักแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะเป็นเพื่อนกันเนาะ1เคาะจอ2เม้นทักทายเพื่อน3แชร์นะคะแชร์คนละ1แชร์ แชร์คนละ1แชร์แชร์เพื่ออะไรคะแชร์เพื่อ ให้เปิดค่ามองเห็นให้เจ้าของช่องเนาะ และก็คุณก็มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของช่อง ใครต้องการเพื่อน พิมพ์ลงมาทักทายเพื่อนเนาะแอดกันไปค่ะ แอดกันไปว่าต้องการเพื่อนคนนั้นคนนี้นะคะโค้ชมาไม่ยาวนะคะสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของโค้ชน้ำเพชรยิ่งให้ยิ่งได้วันนี้ทำไมยิ่งให้ยิ่งได้นะคะเพราะว่าโค้ชน้ำเพชรขอแนะนำตัวว่าโค้ชน้ำเพชรเป็นผู้นำในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ชมรมนี้มีไว้เพื่ออะไรชมรมนี้มีไว้เพื่อ ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือสังคมในเวลาเดียวกันนะคะ โครงการสัจจะสงเคราะห์ ก็อยู่ภายใต้ของ ชมรม นะคะเรามีทั้งหมด3 4โครงการค่ะเราจะมีชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์และมีบริษัทและมี โครงการสัจจะสงเคราะห์และมีมูลนิธิและก็มีบ้านพักบุญตการก็คือบ้านพักคน ผู้สูงอายุหรือว่าบ้านพักคนชราเหมือนบางแคนั่นแหละค่ะเนาะอ่ะ ฟังคร่าวๆไม่ว่าคุณจะดูสดหรือย้อนหลังนะคะ สดนะคะสดอย่างเดียวใน TikTok ย้อนหลังไม่ได้แต่เฉพาะย้อนหลังข้างนอกเนาะโอเคมาวันนี้ใครมีพ่อแก่แม่ชรา ปู่ย่าตาทวด ลูกพิการ คนเจ็บคนป่วยนอนติดเตียงให้อาหารทางสายนะคะ อ่ะวันนี้ประกันไม่รับคุณแต่ชมรมพลังบุญไม่ใช่ประกันแต่ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ก่อตั้งโครงการสัจจะสงเคราะห์เพื่อที่จะให้คนเฒ่าคนแก่คนชราผู้ด้อยโอกาส เข้ามาสมัคร เป็นสมาชิกอยู่ในองค์กรกลุ่มละ 2,000 คนปัจจุบันนี้กลุ่ม 33 แล้วค่ะเนาะใกล้จะปิดกลุ่มแล้วใกล้จะปิดกลุ่มแล้วนะคะกลุ่ม 33 นะคะ ชมรมเปิดมา 11 ปีนี้ โครงการสัจจะสงเคราะห์เปิดมา 9 ปีนี้ โครงการสัจจะสงเคราะห์ รับคุณเข้ามาเป็นผู้ อะไรคะเขาเรียกว่า เหมือนกับผู้บริโภคนั่นแหละค่ะว่า ให้เข้ากลุ่มมาดูแล กันดูแลเพื่อนนะคะเพื่อน 2,000 คนเนี่ยจะดูแลกันซึ่งกันและกันดูแลแบบไหนดูแลในขณะที่ ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตไป ถ้ามีการเสียชีวิตไปนะคะในกลุ่มของเรา จ่ายรายละ100 บาท100 บาทเนี่ย นะคะทายาทจะได้รับ ถ้าเกิดว่า6 เดือน 6 เดือนนะเพราะว่าสมัครเข้ามาปุ๊บจะมีการคุ้มครอง180 วัน180 วันเนี่ย นะคะถ้ามีการเสียชีวิตทายาทของคุณจะได้รับ 69,000 บาทกับพี่น้องกระดิ่งทองคำไปไหนเนาะนะคะ 69,000 บาทเห็นไหมคะ ไม่ใช่ประกันชีวิตนะ แต่เรียกว่า ระดมผู้ด้อยโอกาสเข้ามาค่ะ ผู้ด้อยโอกาส ไม่ใช่ว่าคุณจน หรือรวยคนรวยก็ผู้ด้อยโอกาสได้เพราะว่าผู้ด้อยโอกาส ป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะไปสมัครที่ไหนได้แล้วไม่สามารถจะไปสมัครอะไรต่อมีอะไรได้แล้วค่ะ เนาะอย่างธกส.ก็รับเพียง69ปี เอ้ยไม่ใช่69ปี65ปี ใช่ไหมคะ ชาวภารกิจเขาเรียกว่าชาว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ว่าจะ ชุมชนอะไรก็แล้วแต่ค่ะเขาก็จะรับแต่ ญาติพี่น้องของเขา ในตำบลของเขาใช่ไหมแต่ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์รับสมัครทั่วประเทศ พม่าก็รับเขมรก็รับ ฝรั่งก็รับญี่ปุ่นก็รับ รับหมดทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าคุณมาอยู่เมืองไทย นะ มีพาสปอร์ต ใบต่างด้าว คุณมาสมัครเลยค่ะ 1,000 บาท ถ้าคุณเสียชีวิต นะคะ เสียชีวิต ด้วยโรคภัยไข้เจ็บของคุณ180 วันค่ะคุ้มครอง นะคะ เจ็บป่วย ต้องเสียชีวิตนะคะ ไม่ได้รักษานะเพราะเราไม่ใช่ประกันชีวิตนะคะเพียงคุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนาะช่วยกันดูแล เอาเงินมาจากไหนจ่ายก็เอาเงินมาจากพวกเรานี่แหละค่ะ เป็นองค์กรแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะใครเสียชีวิตก็ รายละ100 บาท แต่ เราเข้ามา เดือนหนึ่งมีคนเสียชีวิต10 ราย แต่ก็จ่ายแค่9 ราย เดือนเนี้ยตาย15 ราย ก็จ่าย9 ราย เห็นไหมคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เยอะอีกต่างหากไม่มีที่ไหนให้คุณแล้วค่ะเนาะหนึ่ง ถ้าคุณวันนี้เจอไลฟ์นี้อยู่ แม่ป่วยติดเตียง แม่ฉันใกล้จะตายแล้วหมอบอกว่าอีก3 เดือน แม่ฉันจะไปแล้ว หรือตัวฉันเองเป็นโรคมะเร็งเนี่ยหมอบอกว่าอีก 3-4 เดือนจะตายแล้ว ทำยังไงคะ ประกันก็ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เนาะ มาสมัครกับโครงการสัจจะสงเคราะห์ค่ะ มาสมัครเลยค่ะ 1,000 บาท นะคะ แต่ต้องหายใจครบ180วันคือ6เดือน ถ้ามีการเสียชีวิตไปทายาทคุณได้รับ 69,000 มีที่ไหน บ่มีอีกเด้อและอายุ100ปีขึ้นไป สมัครให้ฟรี ให้ฟรี เห็นไหมคะ แต่ถ้ามีการเรียกเก็บเงิน ก็จ่ายไปกับเพื่อนๆนะ ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ของเราก็มีการสมัคร2แบบ แบบที่1คือผู้นำแบบที่2คือโครงการสัจจะสงเคราะห์ ผู้นำเนี่ยสมัครมาเป็นผู้นำยกตัวอย่างเหมือนกับตัวแทนประกันชีวิตนั่นแหละค่ะ นะ แต่ไม่ได้ไปสอบเหมือนประกันชีวิต ผู้นำเนี่ย ไม่รู้หนังสือสามารถเป็นผู้นำได้ ผู้นำ อายุ นะคะผู้นำ7ปี ถึง75ปีเป็นผู้นำได้7ปีเป็นผู้นำได้ ถ้าประกันชีวิต7ปีเป็นตัวแทนได้ไหมไม่ได้ แตกต่างกันไหมคะแตกต่างกันมากเลย และ คนเจ็บคนป่วยคนพิการป่วยเป็นโรคร้ายแรงอ่ะประกันได้ไหมไม่ได้ไม่ซื้อ โค้ชก็ขายประกันเหมือนกัน แต่ทำไมมาทำพลังบุญ เพราะว่า พลังบุญน่ะ เปิดโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสไง พม่าก็รับเขมรก็รับลาวพม่า รับหมดเลย ป่วยติดเตียง ก็รับหมดเลย นี่แหละค่ะ ที่อื่นไม่รับแต่ที่นี่รับ ถ้าท่านมองเห็นฟังคลิปนี้ ถ้าบอกว่าอ๋อคลิปนี้พูด ดีอ่ะ น่าจะแชร์อ่ะน่าจะแชร์ไปให้กับเพื่อนเพราะว่าแม่เขาป่วยติดเตียงอยู่ให้เพื่อนฟังดีกว่า เผื่อเพื่อนจะเอาแม่มาสมัคร เนาะ คุณไม่สมัครแต่คุณแชร์ไปคุณเป็นสะพานบุญค่ะ คุณเป็นสะพานบุญ อนุโมทนาสาธุกับผู้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูสดหรือย้อนหลังคุณแชร์ออกไป คุณก็จะได้อานิสงส์ด้วย เพราะว่าไลฟ์เนี้ยคุณแชร์ออกไปคุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะสมัครหรือไม่สมัครเนาะถ้าเขาสมัครมาปุ๊บ เขาทำบุญ พ่อแม่เขาอยู่ครบ6 เดือน พ่อแม่เขาเสียชีวิต เขาได้รับตั้ง 69,000 เชียวนะ คุณได้อนุสงส์หลายไหมคะหลายค่ะ แล้ววันนั้นมาถึง เขาก็จะขอบคุณขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ขอบคุณคนที่แชร์ไลฟ์นี้ไปให้เขาเห็นและขอบคุณคนที่พูด จ่อยๆอยู่เนี่ย นะคะ แล้ววันนั้น เขาจะเข้ามาดูว่าชมรมนี้ มีจริงนะเพราะว่าจ่ายจริง จ่ายจริงค่ะ เป็น90 ล้านกว่าบาทแล้วที่จ่ายมาตายจริงจ่ายจริง นะคะ ขอให้ตายจริงเถอะ ถ้าไม่ตายไม่จ่ายค่ะ เนาะ เพราะเราไม่ใช่ ธนาคารเอาเงินมาฝากมากินดอกเบี้ยเราไม่ใช่ธุรกิจ นะคะ เราไม่มีการขายเราไม่มีสินค้าเราไม่มี ได้กำไรหรือขาดทุนเพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจ เราไม่มีค่าคอมมิชชั่น สิ่งที่เรามีแค่การให้และการรับสองอย่าง การเอื้ออาทร ช่วยเหลือสังคม เท่านั้นเอง ผู้นำอยากเป็นสะพานบุญ ทักแชทหรือว่าผู้นำอยู่ในนี้นะคะทัก ได้ วันนี้ คุณเป็นผู้โชคดีมากที่เข้ามา มองหาโอกาสเถอะค่ะ ทุกคนมองหาโอกาสถ้าเจอโอกาสดีๆจงคว้าไว้ จำให้ดีนะคะ ไม่ต้องลงทุน ไม่มีสินค้าให้คุณซื้อซ้ำไม่มีการปิดยอด นะคะ ที่นี่มีอะไรคะมีแต่การให้และการรับให้อะไรคะให้ บุญ ทำบุญกับเพื่อนๆในวาระสุดท้าย เรา ไม่อยู่ ลูกเรา ได้รับเงินช่วยเหลือ หรือว่าคุณสมัครให้แม่สมัครให้พ่อสมัครให้ญาติสมัครให้ปู่ย่าตาทวด เนาะทำบุญกับ ในกลุ่มของเรา วันสุดท้าย ของปู่ย่าตาทวดของเรานั่นแหละค่ะ เราก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ180 วัน ถ้าเสียชีวิต รับ เงินช่วยเหลือ 69,000 ถ้า6 เดือนหรือว่า180 วันไม่เสียชีวิต ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เยอะ บวกให้เดือนละ 1,500 1,500 1,500 เสียชีวิตเดือนที่7เดือนที่8อย่างเงี้ยค่ะก็จะบวกให้ จากเดือนละ จาก6 เดือนน่ะนับเลยเดือนที่6ถ้าเสียชีวิต 69,000 แต่ถ้าเลื่อนขึ้นไปอีก มาเสียชีวิตเดือนที่7ก็บวกไปอีก 1,500 เสียชีวิตเดือนที่8ก็บวกอีก 1,500 นะคะ ถ้าอยู่5ปีได้รับ 100% 150,000 จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วโค้ชไม่ได้อ่าน นะคะเพราะไม่มีคอมเมนต์มานะคะ ไม่มีคอมเมนต์มาเลยนะอ่ะโอเควันนี้พอเป็นสังเขปนะโค้ชขอจบไลฟ์ก่อนว่าวันนี้ มีใครเข้าห้องของ ไลฟ์กลุ่ม นะคะห้องกลุ่ม ยิ่งให้ยิ่งได้ วันนี้ของ ห้องพลังบุญของแม่นัญพร นะคะเจนุชเข้าได้นะคะเจนุชก็ มีชื่ออยู่เข้าไปคุยกันในนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าเปิดแล้วมาดามปุ้ยฝากห้องกับมาดามปุ้ย นะคะ มาดามปุ้ยก็ไปสอนภาษาอังกฤษในห้องโรงเรียนอยู่นะคะ โอเค เปิดห้องแล้วนะคะวันนี้โค้ชก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ TikTok และขอบคุณสายบุญทุกท่านขอบคุณตนเองที่ ออกสื่อนะคะที่มาออกสื่อ ออกอากาศ ให้คนรับรู้ว่ายังมีโครงการ ที่ดีอยู่ในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ และมาเปิดโอกาสให้กับ ผู้คน เข้ามาเป็นผู้นำ นะคะ 1. ไม่มีเงินลงทุน 2. ต้องการเป็นผู้นำมีเกียรติมีศักดิ์ศรี 3. มีรายรับ เป็น Passive Income ได้ ขอบคุณ ท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงผลภักดีของเราด้วยที่ก่อตั้งชมรมนี้มาให้ประชาชน ที่ ได้รับรู้ได้เข้าโครงการดีๆนะคะวันนี้ ต้องลาก่อนนะคะจบไลฟ์ก่อนสวัสดีค่ะ